ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ DTV Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาด้วยสูตรหลักสูตรเด่นบนนะ วันนี้มันมืดมืดนิดนึง เปิดไฟมันจะมีแสงสะท้อน เราจะใช้สถิติของงวดก่อนเป็นหลักในการคำนวณเสมอ เด่นบนก็คือมาบนนะ เราจะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดสองเก้า นะคะ ล่างออก สี่ศูนย์ สูตรนี้จะคิดยังไง อ้าว มาดู ดิฉันจะนำหลักสิบล่างนะคะ แต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันนะคะ สิบล่างก็คือเลขสี่นะ มา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า สิบล่างก็เท่ากับสิบล่างตัวแรกนะคะ ตัวที่สองบวกด้วย หนึ่งนะคะ สี่แล้วก็ห้า ตัวที่สามเนี่ยบวกได้ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบก็ใส่ศูนย์ได้สี่ ห้าและศูนย์นะ เป็นเด่นบนในงวดต่อมาสำหรับสูตรนี้ ไม่อัดใหม่นะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดต่อมาออก หกห้าหก ล่างออก สามห้า นะคะ เลขห้า ก็มาหลักสิบบน มาหลักใดหลักหนึ่งบนก็ถูกต้องนะคะ ไปต่อ เด่นบนต่อไป หลักสิบล่างคือเลขสาม นำสามมาใส่ตัวที่สอง เดินหน้าไปหนึ่ง สาม แล้วก็สี่ ตัวสุดท้ายบวกด้วยห้า สี่บวกห้าเป็นเก้า ได้สาม สี่ และเก้าคือเด่นบนงวดถัดไปมาไหม ผลรางวัลที่หนึ่งที่ออกคือ แปดเก้าหนึ่ง ล่างออกห้าสาม เพราะฉะนั้นเลขเก้าก็มาในหลักสิบบนถูกต้องนะคะ อ้าว เด่นบนงวดต่อไปล่ะคะ หลักสิบล่างคือเลขห้า เดินหน้าไปอีกหนึ่งเป็นหก ตำแหน่งที่สามบวกได้ห้า เป็นสิบเอ็ด ก็ใส่หนึ่ง ได้ห้า หก และหนึ่ง เป็นเด่นบนงวดถัดไป จะมาไหมผลรางวัลงวด ต่อมารางวัลที่หนึ่งออกหกสามศูนย์ ล่างออกหกหนึ่ง ฉะนั้นเลขหกก็มาในหลัก ร้อยบน มันมาล่างไม่เป็นไรก็เอาดูแต่บนนะคะ ทีนี้ ดูงวดถัดไปอีก หลักสิบล่างคือเลขอะไร เลขหก ใส่หกลงไป เดินหน้าไปหนึ่งเป็นเจ็ด ตัวเด่นสุดท้ายให้บวกด้วยห้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ใส่สอง ได้หก เจ็ด และสอง ตัวไหนจะมาผลรางวัลงวดต่อมา รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งสี่สอง ล่างออกสี่เจ็ด สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งออกหกสองหก ฉะนั้น เลขสองเขาก็มาในหลักหน่วยบนถูกต้องไปต่อ อ่า ทีนี้มาดูเด่นบนของงวดต่อไป อันนี้ไม่เอาเนาะ ก็จะเท่ากับ เท่ากับตรงนี้ลงมาตรงนี้แล้วกันนะคะ หลักสิบล่างคือเลขสี่เดินหน้าไปอีกหนึ่งเป็นห้าบวกอีกห้านะคะตำแหน่งสุดท้ายห้าบวกห้าเป็นสิบก็ได้สี่ ห้าและศูนย์คือเด่นบน อ่าบนงวดต่อมาออกอะไรคะ ออกสามหกศูนย์เลขล่างออกสองหกเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ก็มาในหลักหน่วยบนก็ถูกต้องไปต่อนะคะ เด่นบนของงวดถัดไป หลักสิบล่างเลขสอง สองเดินหน้าอีกหนึ่งเป็นสามตำแหน่งสุดท้ายบวกด้วยห้า สามบวกห้าเป็นแปดได้สองสามแปด สองสามแปดตัวไหนจะมาอ้าว ผลลัพธ์นะคะ ว่าถัดมารางวัลที่หนึ่งออกสามสองเจ็ด ล่างออกแปดเจ็ดก็เข้าอะไรคะเลขสามกับเลขสองนะคะในตำแหน่งหลักร้อยและหลักสิบ ทีนี้เราจะมาหาเด่นบนสุดนี้ของงวดวันที่หนึ่ง อะไรเนาะสิงหาคมสองห้าหกศูนย์ที่จะถึงนี้ ก็ใช้หลักสิบล่างก็คือเลขแปด แปด แล้วก็เดินหน้าไปอีกหนึ่งเป็นเก้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่ก็ใส่สี่ก็ได้แปด เก้าและสี่ตัวไหนจะมาบนในงวดถัดไปสำหรับสูตรนี้ก็คือเด่นบนนะคะ อ่าเดี๋ยวจะชาร์จแบตสักครู่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม DTV Channel กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เมื่อ ไม่ให้พลาด สูตรเด็ดๆสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ